สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเันี้ท่านหลายได้จเจรินสมาทานกรรมฐานสมาทานสิ้นแล้วต่อไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายนั้พยายามรวบรวมกำลังใจของท่านเช่นเดียวกับพระอุปุติกาเทรีที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ ว่าท่านพระหุปติกาเทรีท่านตัดสินใจยังไงเว่าท่านือว่าชีวิตร่างกายไม่ใช่ของท่านทรัพย์สินทั้งหลายไม่ใช่ของท่านบุตรที่ตาทั้งหลายไม่ใช่ของท่านเวลานี้สิ่งที่ท่านต้องการมีอย่างเดียวคือสมณธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําไว้ว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราจะไม่ยึดถือร่างกายของเราด้วยจะไม่ยึดถือร่างกายของคนอื่นด้วยจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยถ้าอารมณ์จิตของเราไม่ยึดถือทุกอย่างอย่างนี้ท่านเรียกว่าร้ารหัน แล้วก็ขอบรรดาเพื่อนพุทธบริษัททุกท่านจงพยายามทำไปวันเล็กวันน้อยค่อยๆปลดไปเมื่อปลดไบ่อยก็สามารถจะตัดได้อย่างพระหุปัตติกาเทรีดั้งนี้โดยองค์สมเด็จพระจินสรรทีทรงตรัสว่าน้ำตกธรามทีะยาดเล็กยแต่ว่าตกไม่ขาดสายก็สามารถทำพระจนะใหญ่ให้เต็มได้ชั้นใด แม้แต่ธรรมก็องค์สมเด็จชวิอจอมไตรบรมาสาต์สันดาหก็เ,เช่นเดียวกันปฏิบัติทุกวันปฏิวัติบ,บ่อยๆละปเจเเล็กและปฏิบบปน้อยไม่ชช่ไาม่ก็หมดสำหรับวันนี้จะนำอภิธรรมคำสั่งสงายขององค์สมเด็จพระบรมสุคตในกรรมฐานสี่สิบเฉพาะในอนุสติสิบระการวันนี้จะว่าถึงจาคานุสติกรรมฐาน เวอ่อคราีิแล้วศีลานุสติผ่านมาแล้วนี่ว่าก,กันทีงจาคานุสติกรรมาทันขอ,อทุกท่านโปรดทราบว่าที่สยิบพูดนี่พูดในแนวของการปฏิบัติ <c oughs> ไม่ใช่พูดในแนวของปริยัติคำว่า,าปริยัติคือการเร่าเรียนเพื่อรู้แต่นแนวปฏิบัติที่ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรคล องสมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาให้มีทางการบริจาคยาคะแล้วบริจาคก็เสียสละโ <c oughs> ดยความจริงสำหรับเรื่องจาคานนี้พระบาทสมเด็จศรีหัวองค์ปัจจุบันกระเจการที่เก้าทรงมีพระราชปรารกมา ว่าค,คําการมีจาคะตัวเดียวนี่สามารถปนิภานได้และพระองค์ก็ทรงวินิจฉัยมาว่าจาคะถ้าแปลว่าเสียสละแปลว่าจิตใจยังหน่วงเหนียวอยู่ในทรัพย์สินนั้นมากต้องมีกําลังใจแล้วแรงต้องดึงหนัก <c oughs> อย่างนี้ถือว่ายังไกลต่อมาผลถ้าตัดคําว่าเสียออก เหลือแต่สละอย่างเดียวอย่างนี้สนแสดงว่ากำลังใจเบาลงไปมากแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยติดอยู่คือคำอุสละถ้าเอาตัวสอออกเสดงตัวเหลือแต่คำวันละตัวเดียวได้แค่ดาบขปนนี่พระราชาจะไม่ใช้พระบาทสมเด็จ่ระหัวนีพระบรรดาท่านพระบริรีสัจหลายจงยึดถือเพื่อนเครื่องประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าพระองค์มีพระราชบัณีที่ใช้ตรงตามจุดของพระอริยเจ้าคนดีแต่ว่าเขายยกคิดว่าาตมาไปยกย่องพระบาทสมเพระบาทสมเด็จจิ๋วว่าเป็นพระอริยเจ้าเขาอีกนะ <c oughs> ฟังกันแล้วก็ฟังให้มันเข้าใจหรือว่าไม่ใช่ยกย่องท่านท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ แต่้ว่าท่านวินิจัยตรงกับอารมณ์ของพระอริยเจ้าพอดีเพราะว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเขาใช้คำวันละกันตัวเดียวเท่านั้นนี่เราก็มาเริ่มต้นละกันเลยดีกว่าถ้าลงละได้จาข้าตัวนี้่าเป็นเครื่องทำลายโลภะึ่งเปรลเาเหี้ยมเขาิเรนเป็นตัวสำคัญถ้ายังใช้คำว่าเสียสละ แสดงว่ายังมีความเสียดาดอยู่มากถ้าอารมณ์จิตยังมีความเสืนดายในการเกื้อกูลซส่งกรเล่นขันเสืนดใดทรัพย์สินจะให้มากก็กรงไปว่าจะหมดเปลือง <c oughs> <c oughs> บางทีจะให้น้อยก็าอายชาวบ้านจิตใจมันก็วาวุ่นอย่างนี้แสดงว่ากินเลสยังท่วมหัวแลเลยสิสะยิ่งหากว่ามีจิตสภาพกอบโกย โดยไร้ประโยชน์หมายความมันไม่ตรงกับสภาวาของเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติ <c oughs> มีการกอบกลยหาผลประโยชน์เข้าใส่ตัวแทนที่ยาสละกลับดึงกลับเข้ามานี่เป็นการสร้างกิเลสให้มากขึ้นไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลสน,นักปฏิบัติื่ยกรรมฐานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระเน ที่มีคำว่านิพานัสสาสัจิกิริยายะเอตังกาสาวางังเรตัวาป็นแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับฝ้ากาสาวะพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพานหรือว่านักปฏิบัติกรรมฐานทุกท่านที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าประโยคาวจรแปลว่าผู้ประกอบเพื่อความดีเพื่อความ คำว่าเสียสละจงอย่ามีในจิตคำว่าสละก็จงอย่ามีในจิตจงมีคำเดียวเท่านั้นคือคำว่าละ <c oughs> เป็นอันว่าเราจะละทรัพย์สินเสียทั้งหมดเราจะละทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดแม้แต่ร่างกายของเราเราก็ละร่างกายของบุคคลอื่นที่เลื่องถึงเราเราก็ละ ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่นี่เราก็ละแต้คำละในที่นี้ก็มไม่ได้หมายความว่าทำลายร่างกายทิ้งไปทำลายร่างกายของบุคคลอื่นให้หมดไปนี่ทรัพย์สินมีเท่าไรโยนทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มันผิดเป็นอัตตากรรมฐานนิยมไม่ถูกอารมณ์ละของเราคือหมายความว่าละที่เราจะไม่ผูกพัน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรรมบทคุตกนิกา,ายว่ากระจายออกและจะรวมเข้านี่หมายความว่าเรามาละอะไรกันดีในที่นี้เราก็ละทรัพย์สินเราไม่เมาในทรัพย์สินที่เพิ่งได้มาแต่ว่าถ้าเยาวราเราจะต้องเลี้ยงชีวิตอยู่เราก็ต้องหา หากินตามหน้าที่เพราะร่างกายมันต้องการจะกินร่างกายมันต้องการจะน่องจะหม่มร่างกายมันจําจะต้องใช้หามาตามหน้าที่ที่ว่าร่างกายยังมีอยู่ก็ต้องบำรุงเรี้มันเพื่อต้องการเอามันไว้เป็นพาณนะะสําหรับที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานแต่พระมรรควังจะหามาเพื่อความร่ํารวยเพื่อการสะสม แล้วบริหามาได้ความละโมบโลกมากไม่ตรงกับฐานะแห่งความเป็นอยู่ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกหรือที่เรียกว่าพระโยคาวาจรคำว่าพระโยคาวาจรนี้หมายถึงว่าท่านปฏิบูตปฏิบัติเพื่อประสูดาปฏิมักพอถึงประสูดาปฏิมักแล้วท่านเรียกว่าประสูดาปฏิมัก กำลังปฏิบัติอยู่นี่เรียกว่าพโยคาวจรกำลังจะก้าวเข้าไปใกล้พนิพานเข้าไปเมื่อท่าอารมณ์เยื่อใยในทรัพย์สินยังมีอยู่าอารมณ์เยื่อใยในชีวิตมีอยู่เกินไปยังมีความเยื่อใยในบคุคคลนี่เนื่องทั้งการเกินไปอย่างนี้เชี่ยวยังมียางเหนียวคือกินเลติดใจอยู่ใช่ไม่ได้ดัค้ควรจะทำอารมณ์ใจยังไง ก็ถือว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้างทำหน้าที่นั้นให้ครบถ้วนทุกอย่างอย่าให้บกพร่องแล่ว,วหน้าที่ที่ทํานั้นถือว่าทําตามปกติที่มีหน้าที่อยู่เช่นนั้นเราไม่มีความเยื่อใหญ่อะไรก็ถือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเรานําไปไม่ได้แต่ถ้าว่าเมื่ออยู่มันมีความจําเป็นจะต้องใช้ก็ต้องหา หามาเพียงพอกับแต่ภาพคือไม่แต่เกี่ยดแต่กายให้เหนื่อยยากเกินไป <c oughs> ไม่ละโมบโลภมากเกินไปหาเมื่อเพื่อกินหาเมื่อเพื่อใช้หามาเพื่อเกื่อกูลกับบุคคลในตระกูลหามาเพื่อเกื่อกูลกับบุคคลที่อยู่ภายในบังคับบัญชาแต่จิตใจของเราไม่ได้ติดอยู่ในทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้น คิดว่าทรัพย์สิน,น่องหลายเหล่านี้ในเมื่อเราตายแล้วเราก็แล้วกันไปเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีทรัพย์สินนี้ต่อไปและมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ในชีวิตนี้ก็ดีถ้าตายจ่ายชาตินี้ไปแล้วก็ดีถ้ามีสภาพการเกิดอย่างนี้มันก็ต้องหาอย่างนี้มันก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้ เวลาที่เราตายไปแล้วเราก็นำไปไม่ได้อย่างนี้เป็นอันว่ารมในตอนนี้ที่ว่าเราละอาการอย่างนี้เสียเราไม่มีความผูกพันในทรัพย์สินใ,นใดๆทั้งหมดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเสมอว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าจะมีชีวิตตินซีมาเพื่อมีทรัพย์สมบัติอย่างนี้จะไม่มีสมหรับเรา การที่เราจะไม,ม่มีชีวิตดินรีมาเพื่อมีสมบัติอย่างนี้ได้นั่นก็คือหมายความว่าขขาพนณิพานเขาทํากันยังไงแล้วก็มานั่งพิจรารณาพระธรรมคําสั่งสอนของอ์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่เ่ยลืมนะว่าเราแนะการเท่านั้นนะ <c oughs> ไม่ใช่มานั่งจําจี้จำชัยจนกระทั่งท่านจะได้มรุมาผน ดูคำสั่งสอนพขะองกสมเด็จพระทสศคลท่านสอนทีดนิสเดนิยเขาก็มัรลุมากผลกันนี่สําหรับคนดีถ้าสําหรับคนเลวแล้วก็ยังปเทวทัตก,กอบโกยให้เทไรทั้งก็นลงอาวจีมหานรรนี่เราพูดกันพ่นละในการแสวงหาทรัพย์สินที่โดยไม่ชอบทำแต่ว่าถ้าหาทรัพย์สินมันโดยชอบทำเพื่อยังความเป็นอยู่ไม่ถือว่ามีความโลภตามนี้ แต่การหามาได้ก็ไม่ติดใจคิดว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอด,ลอดสมัยมีความรู้สึกว่าเสมอว่าเรากับมันต้องจากกันแน่นี่แปรมณ์ของจากะในข้อน,นี้ดิขรแนี้ไว้แค่นี้นะตอนนี้นันกเรนมานั่งดูกันต่อไปว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรรมศาสันดาสอนคจาจ่าฆ่าต่อตแค่ตัวละตัวเดียว คำละคำสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นเราใจจิตของเราจะต้องไม่มีคำเสียสละหรือไม่มีคำสละตามพระราชนิชัยเขารำบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงนิช้ยมาถึ้สามชั้นแ,แต้แต่ในชั้นรองก็ทรงอธิบายไ้ว่ามันเป็นยังไงเสียสละยังมีเยื่อใย,ยอยู่มากจะมีความโลภมากสละอารมณ์ความโลภยังมีอยู่ก็จะม,มีความเสียดาย ถ้าละแ้่ตัวเดียวไม่มีความเสียดายหมดเรื่องกันนี่ถ้าเราละแต่วัตถุเราจะได้อะไรขึ้นมาบ้างอารมณ์ของเราไม่ติดในราบสิการะทั้งหมดไม่มีความเยื่อใหญในราบสการะแต่ว่าต้องหามาตามหน้าที่อการหามาตามหน้าที่เนี่ยสมเด็จระสมาสัมพุตธเจ้าไม่ได้ทรงนิ ถ้าหามาด้วยการสุจริตธรรมพระองค์ทรงสรรเสริญแล้วก็อย่าไปนั่งตำหนิชาวบ้านชาวเมืองเขาที่หากินกันบันยังคำบันยังคำว่าเจ้านี้โลภโมโทสังเกินไปที่หม่ไแล้วไม่รู้สึกว่าตัวจะตายตัวจะแก่มาตายแล้วก็ไปไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะถ้าคิดอย่างนั้นเร็วมากเขาต้องหากินตามหน้าที่เราก็าหากินตามนาที่ตามภาวะของเราจะมี แปว่าหากินเลยหน้าที่ไปถึงกันโลบโมโทสันไม่ใช่ภาระของตัวนี่เร็วจัดเพราะว่าไม่ใช่พุทธศาสาวกมานั่งดูต่อไปจิตใจเราละในทรัพย์สินการที่จะละได้กำลังใจมันละอะไรได้บ้างเพราทรัพย์สินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตความโลภเป็นกิเลสเย็น สร้างความชื่นคิตให้ปรากฏกบ,บุคลผพ้นได้มามันได้ทรัพย์สินมันแล้วก็เกิดความชื่นใจว่าโอ๋หนอนี่เรามีโชคนะเรามีเงินมากเรามีทองมากเรามีฐานะมากเรามีบริวารมากนี่มันเป็นกินเลสตัวเย็นถ้าเป็นไฟก็ไฟเย็นถ้าถูกตีก็เหมือนกถูกตีด้วยไม่หนวมยิ่งกว่าจะรู้สึกตัวก็ดูแหลกไปหมดแล้ว ไฟเย็นๆนกว่าจะรู้สึกร้อนมันก็ไหมไปหมดตัวตัวก็ตายไปแล้วนี่ต้องระวัง <c oughs> มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อตายทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้หูยาตาทั้งพวกเราสร้างไว้เป็นมรดกตกทอดท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็ต่าง,าต,างตายไปหมดแล้วไม่มีใครทรงชีวิตอยู่ ในเมื่อชีวิตของท่านไม่ทรงอยู่แล้วทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่ได้นําไปด้วยแม้แต่ร่างกายก็ไม่ได้นําไปฉะนั้นร่างกายก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่เดียวกันทรัพย์ส,บสมบัติสิ่งที่ส่วนที่สําคัญที่สุดก็คือทรัพย์สมบัติได้แก่ร่างกายทรัพย์ส,บสมบัติส่วนนี้เรามีความเยื่อใยเรามีความผูกพันมากฉะนั้นในเมื่อเราคิดว่าเราจะละทรัพย์สินทั้งหลายให้หมดไปจากจิต จิตใจไม่มีการหวงเหนียวในทรัพย์สินทั้งหลายที่ใช้คำละตัวเดียวตามที่พระบาทสมเด็จเจ้าอหัวทรงมีพระราชบัญัิใช้มาเราก็ต้องหันมาละอัตภาพร่างกายของเราด้วยความจริงจาค่าตัวนี้ตัวเดียวเป็นอาหารสบายแล้เป็นตัวตรงเสียด้วยเราก็มาละเสียหมดละโลภความโลกเสียได้แล้วแล้วก็มานั่งละความโกรธ ความโกรธละตรงไหนละ่ะก็มีอารมณ์ให้อภัยแกบคุคคลผู้ผิดแต่ถ้านี้เวเว้นๆไว้แต่ว่าผิดกฎผิดระเบียบผิดวินัยผิดกฎ,กฎ,กฎ,กฎหมายอันนี้ให้อภัยไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้อภัย <c oughs> เพราะเป็นระเบียบเป็นข้อบังคับข้งหม่คนะจําเป็นจะต้องปปะพฤติปฏิบัติคนที่ละเมิดระเบียบละเมิดวินัยละเมิดกฎหมาย <c oughs> เขาไม่เรียกข้ามาคนดี คนประเภทนี้ให้อาภัยไม่ได้ต้องลงโทษตามหน้าที่ตามระเบียบแต่คนดีนี่เขาไม่ไม่ละเมิดระเบียบวินัยเลยไม่ละเมิดกฎข้อบังคับตอนนี้มาถึงว่าการให้อาภัยกับคนที่มีความผิดกฎหมายความว่าเขาหลงผิดคิดไปว,ว่าอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันดีซึ่งไม่เป็นการทําลายระเบียบไม่จะเป็นการทําลายวินัยไม่เป็นการทราําลายกฎหมาย แต่ถ้ว่ามีกําลังใจคิดพลาดไปบางทีสิ่งนี้มันเป็นความชั่วเป็นปัจจัยแห่งความเดือดร้อนแต่เขาหลงผิดไปเขาก็พูดผิดไปบ้างทำผิดไปบ้างอันนี้เราก็ไม่ถือโทษโกรธเกลียงแค่ไม่ถือโทษโกรธเกลีงก็ยังไม่พอเราก็ให้อภัยเสียเลยเราคิดว่านี่เขาทำไปเพราะการรู้เท่าไม่ถึงการ ถ้าเขารู้ว่าอาการอย่างนี้มันเรวเขาก็คงไม่ทำเช่นเดียวกับเราที่เราทำอะไรไปทุกอย่างเราคิดอะไรไปทุกอย่างเราพูดอะไรทุกอย่างแล้วตัดสินใจทำอย่างไรก็เพราะเราคิดว่ามันดีแต่คิดถึงอารมณ์นี้เราก็ควรให้อภัยแก่เขาผ็้มีความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบินยในแล้วก็กฎหมายอันนี้ต้องว่ากันไปตามระเบียบ เราไม่โกรธแต่เราต้องลงโทษตามระเบียบเพื่อความอยู่เป็นสุขของมาคนร่วมกันเป็นส่วนมากนี่แปลแก่ตัวนี้ถือว่าเป็นพรมหารสีตัวใหญ่ได้เป็นตัวตัดความโกรธเมื่อถ้าเราไม่มีความโลภละความโลภได้แล้วแล้วก็มันละความโกรธสีกตัวให้อภัยนี่เลยวรรละความโกรธใจมัก็เป็นสุขความโกรธนี่เป็นกินเลสตัวร้อน ทำให้เราร้อนง่ายเราละมันแล้วมันก็ร้อนอยากมากก็ไม่มันก็ไม่ก็ไม่ร้อนตอนนี้มันละอีกตัวหนึ่งละความหลงห <c oughs> ลงตรงไหนหลงคิดว่าแต่ภาพร่างกายคือกันห้าเดีย๋ยวผมพูดสักนิดหนึ่งประเดี๋ยวบรดบรดาบรรดาศาสตราจารย์ทั้งหลายจะหาว่าแหมมายดวาลีซะเลยกันห้าก็ได้แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณคือตัวเราเอง ต่อไปไม่พูดกันได้อีกพูดั้งตัวเราดีกว่าเข้าใจง่ายเหือนพูดอย่างนี้แล้วก็ญาติโยมพูดเท่าไปนั่งคิดปวดหัวตายเอาร่างกายของเราเนี่แหละมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างมันมีกี่อย่างก็ช่างเราจะไม่หลงในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายเราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะทรงอยู่มันจะดีอยู่จะไม่ปวยไข้ไม่สบาย เราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะไม่แก่เรามีความรู้สึกตรงตามความเป็นจริงไว้เสมอตัดตัวหลงนะว่าร่างกายนี้ประกอบไปได้วยอะไรประกอบไปได้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันปรรคับเบรคองเข้ามาเป็นกายใน,นเมื่อเป็นกายแล้วมันมีการทรงตัวไหมท่านบอกว่าร่างกายเป็นนิจจังเป็นของไม่เที่ยงจริงไหม มองดูให้รู้ว่ามันจริงนะคิดกันเอาเองนะเวลามันน้อยะะนม่งจำจีจำใจเกินไปไม่เอาใช้ปัญญาสิบ้างถ้ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่แก่เที่ยงแล้วก็ไม่ป่วยเที่ยงแล้วก็ไม่ตายนี่พวกกันแค่นี้พอมันไม่เที่ยงถ้ามันไม่เที่ยงเธอไปคิดว่ามันจะเที่ยงถ้ามันขึ้นไปมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ เราคิดว่าเราจะไม่ป่วยถ้ามันป่วยแล้วมันม่นเกิดเป็นความสุขและความทุกข์คิดว่าจะไม่ตายแต่มันเอิ้ความตายมันจะเข้ามาถึงจริงๆาอำนาจความหลงว่าจะไม่ตายเมื่อความตายมันคืบคลข้ามาความรู้สึกมันจะเป็นสุขและวเป็นทุกข์นั่งแลเก็เองใช้ปัญญากันเอาใช้ไม่ได้ก่อนแล้วไปไม่ได้ห่วงใยใครแนะนําให้เท่านี้เพราะไม่มีค่าจ้างรางวัล ยังไม่จะมีค่าจ้างรางวัลก็ไม่เอาเป็นนั่งจำจีจำชัแกับคนที่ไม่เอาไหนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าแต่คนไหนก็ตามถ้ามีวิสัยเป็นเครือพันของพระเทวทัตแล้วก็สอนอะไรก็ไม่ได้เรืวถ้าเป็นเครือพันขององค์สมเดม็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสกิดนิดหนึ่งก็เป็นอารหันต์ดูตัวอย่างท่านพระอุปติกาเทรีท่านรับฟังอะไรบ้าง ถ้าท่านเป็นเป็นว่าอรหันได้บทวันเดียวเท่านั้นเป็นอรหันเลยเพราะว่าใช่กําลังใจอะไรเพราะใช้กําลังใจว่าร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่มันไม่มีการทรงตัวมันไม่มีการทรงตัวมันแก่ไปทุกวันแล้วมันก็คายกข้าไปหาความตายในที่สุดมันก็ตายยึดถือมันไว้ก็มีความทุกข์จะไปยึดมันได้ยังไงกฎธรรมดาก็มันเป็นอย่างนั้นเอาใจของเราเข้าไปยอมรับรับถือกฎธรรมดาเสีย ว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงจะเป็นคนกน็ดีจะเป็นสัตว์คนดีจะเป็นวัตถุคนดีไม่มีอะไรเที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงถ้าเราไม่ละประยุทธ์มันข้ามันก็จิตใจมันก็เป็นทุกข์ถ้าใจเราละสิละละวร่างกายเนี่ยไม่ช้ามันมก็พังไอ้เรื่องความตายเรื่องการพังให้คิดไปทุกวันว่าวันนี้ตื่นนอนขึ้นแล้วมันจะถึงตอนเย็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เราจะได้นอนหลับหรือเปล่าม่นทราบวันนีตา,ตายสวันนี้เราต้องคิดไว้อย่างนี้เสมอเมื่อคิดอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อไปถา้า่อขมเอารณ์ก็คิดต่อไปว่าถ้าเราขืนทรงกายอย่างนี้อีกในชาติอื่นเราก็มีทุกข์ทุกข์มันมาจากไหนทุกข์มันมาจากตัณหาตัณหาคือความอยากอยากจะรวยอยากมีทรัพย์สินอยากจะทรงอยู่ อย่าจะกโกรธอย่ากจะวิคาดเข็งค่าทำลายล้าวคนอื่นอยากให้ร่างกายทรงอยู่ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้ตายไม่อยากจะพัดพากคนที่รักของที่รักของเราไปร้องความไม่อยากตายต้องตัดอารมณ์ตัวนี้เสียยอมรับกวาเสตามความเป็นจริงว่าในเมื่อทุกเสียงทุกอย่างในโลกไม่ไต่ร่างกายเราร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุธาตุต่างๆก็ตาม เมื่อมันมีสภาพไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็มีการเสื่อมไปในทแคมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นปันจจัยของความทุกข์เป็นเอกของความทุกข์เราผู้ต้องการความสุขจะไม่ต้องการเหอจน,นี้ต่อไปเราจะตัดเยื่อใยในชีวิตคือร่างกายที่อย่างเดียวก็วตัดร่างกายได้แนละ้วก็ตัดทุกอื่นทุกอย่างได้หมดคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันตายอยู่ทุกๆวัน นักทรัพย์สมัติทั้งหลายเหล่านี้นั้นเมื่อตายแล้วมีอะไรบ้างที่ยังมีประโยชน์สําหรับเราไม่มีอีกแล้วถ้าเราต้องเกิดไปชาติหน้าต่อไปก็จะต้องมีสภาพอย่างนี้อีกฉะนั้นเขาตัดสินใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีทรัพย์สมัติในโลกทุกเสียงทุกอย่างในโลกก็ดีตามที่พระพุทธเจ้าเทศไว้ในมหาปฏิปทานทุกขอ้อ ว่าเราจะไม่มีความผูกพันเราจะละเสียหมดละท่านร่างกายจะไม่มีการผูกพันร่างกายของเราละร่างกายเขาหมดคนอื่นที่เนี่ยของพเราละทรัพย์รักสินละสินแท้หมดมีจิตกำหนดอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื่อของวิเิยหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติตามประทำคำสั่งสงอนงองสเดเรา้รา,เรา,า,เรามาโลกประเทคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ ในไม่ช้าอารมณ์ละถึงนที่สุดก็จะถึงท่านนั่นคือความผู้เข้าบริพานจะยังมีเป็นนวัจจา้าเพียงตัวเดียวเพียงเท่านี้จากว่าบรรดาแต่เพื่อบริษัทธาจะปฏิบัติได้ก็หมายความว่าท่านก็มีโอกาสจะสาเร็จมรรคผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาอันนี้การเวลาที่จะแนะนํากันมันก็หมดสิ้นแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้